สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาแล้วกับ นิสสันนาวาร่า สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ อัปเดตอีกหนึ่งคันสำหรับรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เพิ่งทำสปาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สองจุดห้า อี แอล นะคะ Black Edition รุ่นท็อปเลย ได้เกียร์ออโต้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกคันนี้เลย ราคาสุดคุ้มนะคะ แล้วที่สำคัญไมล์น้อยๆ ประวัติดีแน่นอนนะคะ รถสวยมาพร้อมกับแคลรี่บอยนะคะ ชุดแต่งครบจัดเต็มเดิมแท้โรงงานแน่นอน ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ใครสนใจแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลยสำหรับตัวออปชันนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ สเปคเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำเงานะคะ สวยกริบสีเดิมๆนะคะ ดูได้เลย สวยเงาๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ชุดแต่งของตัว Black Edition นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ฝากระโปรงนะคะ หรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ มาให้แบบครบๆ ได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแม็กได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สีดำเงาแล้วก็ตัวยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางปีปัจจุบันเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนคุ้มๆนะคะ สภาพโครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะ สีสวยสม่ำเสมอชัดเจนแบบนี้นะคะ คุ้มๆเลย กระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคัน มีคิ้วกันสาดมาให้ด้านบนนะคะสำหรับด้านในรถนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เบาะแน่นๆตึงๆนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สภาพดีมากๆ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาให้แบบครบๆนะคะนี่สวยกริบเลย มาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้นะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสภาพนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่านิสสันนาวาร่าหายากนะสำหรับไมล์แค่ หมื่น กว่าโลนะคะ วันนี้จัดให้แล้วนะนานๆจะเข้ามานะคะ จริงๆแล้วเข้ามาประมาณ ห้า คันสำหรับไมล์หลักหมื่นต้นๆ หมื่นปลายๆนะคะ ก็เข้ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนมาดูรถได้นะคะนี่ในส่วนของกระบะไลเนอร์นะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะคะ ไม่มีการบรรทุกหนัก ไม่มีการใช้งานหนักนะคะ ร่องรอยการใช้งานน้อยเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข เมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ นี่โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆ เมคอาร์ตกลมๆนะคะ มาครบหมดนะคะ สภาพใหม่กิฟเลยยังก็ออกป้ายแดงนะ สภาพรถคันนี้นะคะ รถมือสอง สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงนะคะ จัดได้เลยดิสัน นิสสันนาวาร่านะคะเป็นรถที่ออปชั่นครบนะคะออปชั่นครบ ระบบทุกอย่างนะคะใช้งานได้อึดถึกทนมากๆนะคะดูนะในส่วนของ ซุ้มล้อนะคะทั้งสี่ซุ้มล้อนะคะก็สภาพสวยพร้อมใช้นะคะฝั่งนี้นะคะเบาะไม่มีช้ำนะคะ แอร์ทุกโซนใช้งานได้ปกติเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะแผงประตูอยู่ในสภาพที่ใหม่แบบนี้ สวยกริบนะคะสวยกริบ นี่เบาะแน่นเบาะตึงนะคะ ให้ดูเลขไมล์นะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะมีในส่วนของ cruise control ด้วยนะคะแล้วก็เป็นระบบ push start นะคะ นี่ออปชันทุกอย่างมาครบนะแล้วก็ดูนะคะฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านดูสะอาดตามากๆนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะเพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกใจยังไงติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น body ภายในภายนอกรอบคันนะคะเดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะอัตราการเร่งดีมากหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะคะเครื่องดีเครื่องทนเครื่องแน่นนะคะลูกค้าที่เคยใช้นิสสันนาวาร่านุกว่าน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเครื่องยนต์เขาทนอยู่แล้วนะคะไม่จุกจิกใช้งานได้ยาวๆนะคะออปชั่นมาครบเครื่องสวยเครื่องเดิมแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีเกรด A พรีเมียมแน่นอนนะคะในส่วนของฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับนะคะ ดูนะคะแก้มนะคะน็อตไม่มีแกะ จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยสติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ เครื่องสวยๆแน่นๆนะคะ ได้ไปคุ้มๆแน่นอนในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส มาครบจุดแต้มสีโรงงานมาครบนะคะรถทุกคันมันต้องมีอยู่แล้วสำหรับจุดแต้มสีรอยมาร์คพวกนี้นะคะ รถเดิมรถสวยอะไหล่เดิมนะคะฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบเมคอัพกลมๆมาครบนะคะการันตีได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า อี แอล Black Edition สี่ประตู Caliber ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะกับราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสนใจยังไงติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากสำหรับนิสสันนาวาร่าสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะถูกใจไงติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะวันนี้ฝากสำหรับรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ